แปดชุมชนแปดพร้อมไหมผัดไทย
หล่อจัง อาฮะ
เสรีสิบสามพร้อมไหม
พร้อมนะครับ
หล่อจริง
คะ
เสรีพร้อมยังผัดไทยพร้อมไหมครับ
ใครนั่นนิ่งเป็นบ้า
โอเคครับสิบเอ็ดแล้วครับสิบเอ็ดพร้อมยัง
นี่แค่มองสบตา
จะให้จะยิงจุดเตาแล้วสิบเอ็ดอ่ะ <laughs> อ้าวถ้าพร้อมแล้ว
ใจหาย
เริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
อื้อหือเท่จริง
สาวครับดนตรีครับ ประกอบหน่อยฮะเผื่อเขาจะลีลาเด็ดด้วยนะครับ
แขนขนาด
มองไม่เห็นละไฟติดไม่ติด
ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยาก
เริ่มลงมือได้เลยนะฮะลงมือได้เลย
งาบเสียดีไหมเรา วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา หน้ากระซิบเกียดกายจะแซะ
เยอะ เยอะ
แม่มือบนหัวเขา
นี่ลีลาก็มานะครับ
ว่าตอน
ใช่ย่อยใช่ย่อย
นอกจากหอมและลีลาก็มานะครับ
คือทีมงานทีมงาน
เอ๊ะไปไหนแล้วนะตัวตึงอ่ะตัวตึงไปไหนแล้วนะตัวตึงอ่ะ
ไม่ย่อย ไม่ย่อกันเลย
ตัวตึงมาช่วยหน่อยแล้วตัวตึงอ่ะ
เสียงมันเบา ถ้าพองามตามเชย
ค่ะ ด้านนอกนะคะที่กำลังเข้ามาจับจ่ายนะคะ
มาเต้นข้างหน้าซุ้มได้เลยนะฮะ
หรือว่าซื้ออาหาร
จะได้บังกรรมการไม่เห็นตอนเราใส่ผงชูรสครับ
ชิมอาหารในซุ้มนะคะ ก็เข้ามาชมได้นะคะ ตอนนี้กำลังแข่งขัน การตำส้มตำลีลาแล้วก็เมนูผัดไทยนะคะ
เชิญครับชมใกล้ๆได้เลยนะครับมาใกล้ๆได้เลยให้กำลังใจนะครับ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ อ่าซึ่งจะมีชุมชนที่แปดชุมชนสิบเอ็ดแล้วก็
หล่อจัง
ทีมโรงเรียนเสรีศึกษานะครับ
หล่อจริง
โอ้เสรีนี่มันทุกเมนูฮะ
ถ้าพองามตาม
เน้นสนุกครับเน้นสนุกไม่เน้นรางวัล
โสดไม่มีเปิดเผย จะนั่งทำเกย
สิบเอ็ดก็ใช่ย่อยนะครับแปดก็ไม่เบานะฮะ